เราจะมาแสดงละครเรื่องปู่ตัวหลาน เป็นนิทานภาคอีสาน สมาชิกในกลุ่มมีทั้งหมด เจ็ด คนค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงออนวรายังอินเลขที่ สามสิบหก แสดงเป็นลูกแมงกุนจีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนิรชารัตนะเลขที่ ยี่สิบหก แสดงเป็นแม่กุจีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุจินีหินจันทร์เลขที่ สามสิบ แสดงเป็นพ่อกุจีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงในทองทองสุขเลขที่ ยี่สิบห้า แสดงเป็นสุนัขค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุภาพนีเสียวเกษตรเลขที่ สามสิบสี่เป็นแสดงเป็น สุนัขค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ขณะที่กุดจี่พ่อแม่ลูกกำลังช่วยกันกลิ้งเบ้าไปตามทางผ่านหน้าหมาสองตัว หมายิ่งสงสัยก็ถามว่า
สาม
กุดจี่ตอบว่า
พวกข้าจะไปเมืองลังกา
หมาก็ยิ่งสงสัยว่า
ไปทำอะไรหรือ ได้ข่าวว่าเมืองลังกามีหนุมานเห่าเมืองไหม้หมด พวกข้ารวมถึง ครกที่ตำอาหารด้วย พวกข้าจึงเอาจะเอาเบ้านี้ไปทำเป็นครกถวาย พระเจ้าเมืองลังกา
หมายิ่งสงสัยและถามไปอีกอย่างดูถูกดูแคลน ว่า
จะไปถึงหรอ แล้วเบ้าแค่นี้จะทำครกได้อย่างไรกัน
กุดจี่ตอบทันควันว่า
นี่กะว่าจะไปให้ทันกินข้าวเช้า แล้วก็ทีนี้จะปาดออกให้เป็นครกสามใบก็ได้
สุดๆ ตั้งแต่นั้นมา หมาไม่กินกุดจี่เลย โดยถือว่ากุดจี่มีความสามารถมากกว่าตัวเอง